สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม crazykornoni นะฮะ อยู่กับเกม Fairy Tail นะครับผมเกมแนว action นะกันนะ action RPG นะก็ไปดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างดีกว่านะครับผม เน่อันนี้มาเป็นภาษาจีนใช่ไหม เฮ้ยมันหมุนตามโทรศัพท์เราด้วยนะ
ありがとうみんな。
ในภาษาญี่ปุ่นนะอันนี้แต่อันนี้มันจีนหรือเปล่าวะ ช่างมันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตามนั้น ดีละมั้งตัวเกมครับก็คือเข้าไปเล่นแบบนี้เลยนี่ด่าน 3-9 นะครับผม ก็ เราไปที่ด่านนี้แล้วกันนะครับผมตัวเกมที่ เคยผ่านแล้วเนี่ยเราสามารถกด skip แบบนี้ได้เลยนะแต่ว่าก็จะมีจำกัดอยู่ด้วยนะมันจะกด ได้แค่10 ครั้งเท่านั้นเองต่อวัน นะครับผมหรือหมายถึงก็คือใช้ใบเนี้ยเนี่ยมันจะมีจำนวนอยู่ เห็นไหม เนี่ย10แล้วเห็นไหมเนี่ย10ด่านเนี้ยเมื่อกี้เพิ่งใช้ไปก็คือ ด่านนี้นะมันจะเหลือ0แล้วแค่นั้นเอง นะครับประมาณนั้น นะฮะโอเค เรามาเล่นกันเลยนี่ด่านนี้แล้วกันนะครับผม ตัวเกมก็คือจะมีให้เราจัดทีมนิดนึงก็ถ้ามีทีมเยอะก็สามารถลากเข้าไปได้เลย เนี่ยลากขึ้นลากลงได้เลยนะครับแล้วก็ จะเป็นการสลับกันโจมตีไม่ใช่สลับกันโจมตีสิ สลับกันเล่นตัวละครนะครับผมนี่อันนี้ได้ตัวละครมานะเป็นเศษก็ได้ตัวใหม่มาประมาณนั้นเนี่ยถ้าจะเอาลงก็กดลากเข้าไป นะครับแบบนี้เลยง่ายๆส่วนนี้ไม่รู้เป็นไรนะอ่านไม่ออก <laughs> ไปฮะไปดูกัน มาครับผมอันนี้เรามี auto นะครับซึ่ง เล่นเองก็ได้กดโจมตีกดค้างได้เลยนะครับผมแล้วก็มี skill ให้กด แบบนี้ มาดิ หลบนิดนึง dash หลบอะไรอย่างเงี้ย โอเค เปลี่ยนตัวนิดหน่อย เห็นไหมฮะ skill อะไรก็ว่ากันไปครับผมเนี่ย มาเด นะครับ ง่ายๆครับผมอัพตัวละครให้เก่งแล้วก็กด auto ไปได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้นะจะมีทั้ง auto แบบ auto เต็มตัวก็คือมันจะใช้ skill เองแต่ว่า จะไม่เปลี่ยนตัวละครนะครับ นะแฮ่เป็นไง มานะครับแต่เราก็จะมีแบบ auto เป็นเรียกนะ semi auto ก็จะต่อยอย่างเดียวแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะต่อยอย่างเดียวไม่มีการใช้ skill นะครับผม ก็กด auto ไปง่ายดีเราแค่ เปลี่ยนตัวจบนะครับหรือบางด่านง่ายๆก็ ปล่อยตัวเดียวไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ยิงปืนใหญ่ใช่ไหม จบแล้วนะครับผม โอเคประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ โอเคนะครับเรียบร้อย ก็เดี๋ยวไปดูระบบอื่นๆกันบ้าง ดีกว่านะครับ ก็จะมีอะไรบ้างก็คือจะมีตัวนี้ มีตัวนี้ปั๊บ รับของนะ แล้วก็ ยังไงดี ไปอันอื่นดีกว่าอันนี้มีด่าน ปั๊บ นะครับแล้วก็จะมีพวก dungeon แบบนี้อันนี้ dungeon อะไรสักอย่างหนึ่งก็เข้าไปเลย ปึ๊บมันก็จะ3อันนี้มันถ้าจำไม่ผิดมันจะ มา3ตัวเลย แต่ว่าเราเลือกบังคับได้เหมือนเดิมก็คือแตะแล้วก็จะเปลี่ยนตัวบังคับให้แต่ว่ามันจะโจมตี ทั้ง3ตัวเป็นตี้นะครับผม ประมาณนั้น มาดิ แน่เบา อันนี้ก็คือจะเป็นระบบการแพ้ทางนะจะประมาณนี้หมัดแพ้ อะไรเนี่ยเวทชนะหมัดหมัดชนะปีกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องไม่ได้ดูละวิด่านนี้มันยากเว้ย เราตายไปตัวหนึ่งเลยนะครับผม ยังไงยังไงยังไง ยังไงเนี่ยหวดเข้าให้นะฮะ โอเคก็จะรับรางวัลไปอัพตัวละคร ประมาณนี้เฮ้ยเขามีอะไรมาใหม่อันนี้คืออะไรเอ่ยปึ๊บ อ๋อนี่ไงอันนี้คือการอัพ ไม่รู้ว่าอัพดาวหรือเปล่าเป็นอัพอันนี้แล้วกันคล้ายๆตีบวกนะ1 2 3 4 5นะมันเป็นเลข กดเข้าไปเลยครับผมนี่ เป็นไงระดับ1แล้วนะครับพลังก็จะเพิ่มขึ้น นะครับเข้ามาหน้านี้เลยก็ดีนะครับผมก็มาดูการอัปเกรดตัวละครแล้วกันนะครับเพราะว่าโหมดอื่นๆก็จะเป็น โหมด dungeon ต่างๆแหละนะครับไม่มีอะไรมากอัปเกรดตัวละครก็คือจะมีการ คัมภีร์เอาไว้อัปเกรดได้นะครับซึ่งตัวละครเนี่ย จะ level max ตามไอ้นี่ level max ตามเรา คืออะไรวะ level max ตามเลเวลเราสิ นะครับ แบบนี้เลย นะแล้วก็อันนี้จะเป็น skill นะครับซึ่งก็จะมีต้องมีสมุดอะไรสักอย่างนึงแบบนี้ไม่ใช่สมุด คล้ายๆแผนที่ขาดๆนะครับก็จะมีบอกด้วยว่าหาจากที่ไหน นะครับก็ไปได้เลย นะครับแล้วก็อันล่างก็จะเป็นในเรื่องของการอัปเกรด อุปกรณ์ชุดเกราะ อะไรแบบนั้นนะครับเห็นไหม เป็นสีนี่สีนั่นนะครับผม อัปเกรดพระเอกก่อนใช่ไหมวะตอนนี้น่าจะใช่ มาดี อัพเต็มอัพเต็ม อัพเต็มฮะอัพเต็ม โอเคส่วนล่างๆครับผมก็ไปลองดูกันนะมันขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> มันยังไม่ผ่าน นะครับประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยมันให้ไปไหนต่อก็ไม่รู้นะครับผมเนี่ย ก็ให้ไปเล่นต่อแหละนะครับตามสูตร นี่อันนี้ก็จะมีผ่านด่าน32นะก็จะแบบน่าจะเป็นโหมด hard หน้านี้ผมน่าจะใช่ นะครับนี่จำนวนด่านนะครับประมาณนี้ อะไรวะเนี่ย เอามีแมวขึ้นมาครับผมคืออะไรวะ เป็น dungeon เหมือนกัน dungeon อัปเกรดตัวละครเห็นไหมนี่ตัวอัปเกรด skill เห็นไหมครับ ก็เข้าไปเลย สามารถจัดทีมได้ปรับ เอาน้องคนนี้ลงไปสิ ออกไงวะเอาน้องคนนี้ก็ไปใช้ดูแป๊บหนึ่ง ลอง test ดูซะหน่อยฮะ โอ้อันนี้แบบลุยตัวนะ มาดิมาดิ อันนั้นยิงอันนี้แบบ ตัวละครไม่ได้อัปเกรดนะก็แบบจะปกเปียกนิดนึง มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ มาดิ โอเค อ๋อเราต้องช่วยไอ้น้องคนนี้นะ คล้ายๆเป็นดันเจียนอะไรสักอย่าง มาดิครับ มาดิครับนี่เตะทีนึง เหมือนดันเจียนเก็บของใช่ไหม ถ้าตัวนี้ตายก็แบบอาจจะแพ้หรือไม่ก็จบเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้รับของรางวัลตามที่เราเก็บได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมน่าจะใช่ มา ไม่มีคูณ2แล้วเกมนี้ น่าจะประมาณนั้น ไม่หรอเตะทีนึง เอ้ย บอสมาว่ะ อ๋อมันมีบอสเหมือนกันเว้ยเฮ้ย ตีมันก่อนเลยเฮ้ยไม่ทันครับผม ทันปะวะ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับก็ลงได้2ครั้งนะอันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยอันนี้เข้าไปลุยอันนี้นี่ว่าแบบโคออป ผมลองดูเลยแล้วกันนะ คืออะไรวะเนี่ย ให้ตอบคำถามเหรอ ไอ้บ้าก็จะอ่านออกอะไรลองดูฮะ อ๋อเป็นการ เลือกว่าฝั่งไหนจะถูกฝั่งไหนจะผิดนะ อยู่ฝั่งเดิมแล้วกันมา ลองดู วิ่งกันยับนี่เป็นไง ไปครับผม ยังไงยังไง ยังไง เราอยู่รอดว่าดันซียังไงดีวะเนี่ย คือผมอ่านไม่ออกไง อยู่ที่เดิมฮะ พลาดตามนั้น โอเคครับก็จบเกมกันไป นะครับเป็น3ด่าน ก็รับรางวัลกันไปตามนี้ นะครับ อะไรเอ่ย โอ้ยเล่นไปแล้วไอ้ตูด นะครับโอเคครับผมก็ มาดูระบบอื่นๆอันนี้คืออะไรอันนี้คือ PVP Arena เดี๋ยวลองเลยแล้วกันครับผม ไปฮะ ลุยครับผม มา Arena ก็ออโต้นะ แต่ว่าเราเล่นเองได้ด้วยเพราะว่ามันกดได้ไหมกดเปลี่ยนตัวได้ไหมครับ เป็นไง มาดิมาดิเปลี่ยนตัวไม่ได้นี่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนตัวเลย เปลี่ยนตัวดีครับ มาดิครับ เราเปลี่ยนตัวผู้ใช้ skill นะครับผม ไอ้วันนี่แหละ เปลี่ยนมาหวด ยังไง โอเคครับผม
悪いけど女だろうが子供だろうが仲間を傷つけるやつは容赦しねえつもりだからよ。
นะฮะก็ประมาณนี้ครับผม นะฮะก็ระบบต่อไปก็คืออันนี้เป็นการอัปเกรดตัวละครนะแล้วก็แบบ อัพตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน นะครับแล้วก็ตัวละครทั้งหมดครับผมเนี่ย นะใครดูเรื่อง Fairy Tail ก็จะแบบรู้แหละนะครับผมว่า ตัวละครอะไรมันเป็นอะไรยังไงนะครับ นะอันนี้คือเป็นอะไรวะอ๋อกาชาเหรอ อ๋อเป็นกาชานะครับเดี๋ยวเราเปิดเลยแล้วกันกาชาเกมนี้ ไป น่าจะเป็นเศษเนาะ นะครับ มี15ใช่ไหมอันนี้มี10มี6เปิดนี้ก่อนเลย เป็นเศษนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเศษเลย เกมนี้เน้นเศษส่วนใหญ่ นะฮะ โอเคหมดแล้ว ต่อมาครับผมอันนี้ดีกว่า มีให้เลือกด้วยแล้วก็มีในเรื่องของน่าจะเป็นเปิด60แล้วการันตีได้ ไปครับผม ช่วย
私は火のエレメントを
อันนี้เป็นตัวเลยนะเป็นตัวละครเลยนะ
操
私、ルーシー。
เอ้ย เอ้ย
準備はいい？
ยังไง ตัวเดิมยังไงสิ
あとは私に任せてくれ。
ตัวอะไรวะเนี่ย ตรงนั้นเป็นเศษนะครับ มาอีกทีดิไป
楽しいでしょ？
ยังไง ยังไงนะ2ดาวอ่ะ ผม skip ได้ไหมอ๋อมันเป็นเศษมัน skip ให้เลยเว้ย มาดิ โอเคครับหมดตูดฮะ ตามนั้นนะครับผมก็การเปิดกาชาก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีอันนี้อะไรวะ อ๋อมีอันดับ นะฮะ จัดอันดับอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับผม โอเคไม่เป็นไรช่างมันละกัน นะครับต่อมาครับผมอันนี้น่าจะเป็นกิลนะเดาเอานะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของ อะไรอะไม่รู้เหมือนกันนะมันอ่านไม่ออกนะครับตามนั้นเลยนะ โอเคต่อมาก็เป็นในเรื่องของการรับของรางวัลนะครับผมนะ นี่เห็นไหมรับของรางวัลเลเวลก็อัพด้วย นะครับ พอประมาณนี้จดหมายนะครับแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยกระเป๋านะ เปิดแล้วก็ได้รับของนะก็ต้องเลือกเอานิดนึง นะครับ ตราช่างนี่คืออะไรอันนี้ร้านค้า นะครับร้านค้าต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้ นะฮะอันนี้คืออะไรวะ อันนี้คือแนะนำการเล่น ไม่มีอะไร มีนี่หว่า รับของรางวัลได้นะฮะ โอเค โอเค อ่ะประมาณนี้ นะครับตัวละครโปรไฟล์ก็จะประมาณนี้นะครับสามารถตั้งหน้าจอตั้ง อะไรได้เลยนะครับผมแล้วก็ อันนี้พวกเสียงพวกอะไรปะวะ น่าจะใช่นะ setting นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ กิจกรรมquest นะครับน่าจะเป็น quest นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Fairy Tail นะครับผมใครชื่นชอบเรื่องนี้ก็จัดไปได้เลยนะภาพสวยใช้ได้นะบอกเลยนะ ก็ อ่ะเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Fairy Tail นะภาษาจีนมั้งนะครับผมก็ยังไง ฝากเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ไปละ